ยุคนี้ครับต้องยอมรับว่ายุคนี้งานก็ค่อนข้างหายากเนาะเงินก็ค่าครองชีพก็ลำบากผมจะบอกเลยว่าอันเนี้ยช่วยเราได้เศรษฐกิจแบบนี้ครับที่สำคัญคือของดีและราคาถูกถ้าที่ผมทราบมาเนี่ยคุณภาพเขาเกรด A แต่ว่า
ห้าดาวเลย
ห้าดาวใช่
ห้าดาวเป็นโอท็อป
ห้าดาวอันนี้ไม่ได้คุยแต่พูดจริงๆไม่ได้โม้แต่ว่า
อันนี้ เป็นโอท็อปห้าดาวนะคะ
คือตอนแรกใช้ก็งงๆอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าพอไปเออเฮ้ยผ้าก็หอมนะครับซักผ้าก็สะอาดน้ำยาถูพื้นนี่แม่บ้านบอกว่านี่ไม่มีเหนียวเลยดีมากอันนี้ชมเลยที่บ้านผมใช้อันนี้รับประกันการันตีเองเขาบอกว่า
การันตีโดย
อยากจะให้คุณผู้ชม ทุกท่าน ผู้มีเกียรติทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ก็บอกว่าอยากให้ลองครับอันนี้ผมอยากแนะนำเรียกว่ามาแนะนำกันเลยแนะนำจริงๆเพราะผมใช้ ผมก็อยากให้ท่านได้ใช้อันนี้ถือว่ายุคนี้ดีต่อที่บ้านคุณแน่นอน
ใช่ค่ะ
ที่นี่คือ ไอริชลี่ นะครับ
ยุคประหยัดเนาะพี่ตั๊กเนาะ
ยุคประหยัดครับ
อ่าใครๆก็อ่าอยากแล้วพี่ตั๊กซักผ้าเองไหมคะ
ซักผ้าเองแหม ครับก็ใช้ใช้เครื่องใช้
มี
มีสีแนะนำไหมคะ
ลูกน้องที่บ้านเอาเข้าเครื่องแต่ว่ามันดีจริงๆครับเพราะว่าทุกวันนี้ผมก็สลับไปเรื่อยครับทดลองมันมีหลายกลิ่นด้วยนะ
อ่าใช่
ชอบ
น้ำยา
ค่ะ
ส่วนตัวชอบสีไหนที่สุดคะ
ปรับผ้านุ่ม จริงๆชอบสีชมพูจริงๆ
ชมพูไหน
ชมพูไหนชมพูชมพูโอ้ชมพู
ชอบส่วนตัวสีชมพูนู้นชมพูนู้นอ่า
ชมพูอ่อนอ๋อชมพู
อ่อนชมพู
ชมพูอ่อนคือเขาจะหอมครับ
อ่อน อ๋อซากุระซากุระ
ครับ
แล้วเป็นตัวท็อปเนาะ
ก็จะมีตัวตัวท็อปใช่ไหมฮะ
ตอนนี้
ตัวท็อปตัวท็อป
ใช่ค่ะ
ตัวท็อปเลย
คือเขามีหลายกลิ่นครับมีหลายกลิ่น
อืม
ที่เห็นนี่ไม่ใช่น้ำยาซักผ้าอย่างเดียวมีน้ำยาถูพื้นน้ำยาซักผ้าถูพื้นน้ำยาล้างจาน
นี่ครับถูพื้น อ่า ล้างจาน
อ่านี่อันนี้ชอบมากเลยขอบคุณนะครับช่วยยกให้
นี่นี่นี่
อ่าเป็น
ด้วย เออครับ
แนะนำสาขาใหม่นะคะแถวอ่าวัดลาดประดุกใช่ไหมคะ
อ๋อมีวัดลาดประดูกอ่าใช่ใช่ใช่วัดลาดประดูกครับ
อ่า ก็ติดต่อที่เบอร์น้องเขาเบอร์อะไรนะคะ
อ๋อติดต่อน้องยังไม่เป็นไรครับเอาไว้ก่อนงั้นได้มีน้องก็แยะมีมีหลายสาขาสาขาไหนบ้างเนี่ย
อันนี้แพรกษาค่ะสมุทรปราการค่ะ
อ่า อ่าอันนี้นี่นี่สาขาอะไร
สมุทรปราการ
อันนี้ก็แพร่กษาค่ะซอยจัดสรรสนอค่ะ
อ๋อค่ะอันนี้ช่วยกันครับเขาบอกเลยว่าของดีถ้าไม่ดีผมก็คงไม่กล้ามายืนตรงนี้แล้วบอกว่าดีนะครับอันนี้ใช้เองใช้แล้วแล้วบอกต่อกัน
ใช่ค่ะ พี่ตั๊กใช้มาปีหนึ่งแล้วนะคะใช้ปีหนึ่งตอนแรกยัดเยียดนะคะเหมือนกับให้พี่เขา
ครับใช้มาเป็นปี ไม่ได้ยัดเยียดแต่ว่าครั้งแรกๆไปไปลองไปลอง
ใช่ให้ให้พี่เขาไปลองพี่เขายังงงเลยว่าเฮ้ยอะไรวะจะใช้ได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
ไปลอง เออ เออ คือมาเป็นแกลลอนเลยอะแต่ว่าปรากฏว่าพอไปใช้แล้วเออต้องกลับมาเอาอีกผมกลับมาทีเป็นสิบสิบแกลลอนท่านผู้ชมคือเอาไปบ้านแม่บ้างบ้านภรรยาบ้างบ้านเพื่อนบ้างแจกแจกกันไปเรียกว่าตอนหลังๆเขามาซื้อกันเองฮะอันนี้ก็เลยอยากบอกให้ท่านได้รู้จักนี่แหละครับของคุณภาพของดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาให้จำชื่อให้ชัดเลยนะวิสาหกิจชุมชนไอริชเขาชื่อไอริชลี่
และที่
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญนะคะเป็นสินค้าทุกตัวเราเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะไม่ไม่ทำให้ก่อมะเร็งผิวนะคะเพราะว่าเมืองไทยเหงื่อร้อนมากนะคะเหงื่อไหลตลอดเนาะอย่างเงี้ยเหงื่อตก
อ่า โอ้ครับ อืม โอ้ผมมันเหงื่อออกเยอะอืม
ร้อนมากเพราะว่าเวลาเหงื่อเราออกมาผสมกับน้ำยาที่มันตกค้างอยู่ในเสื้อผ้ามันจะคันใช่ไหมคะแต่ของไอริลี่ไม่เป็นนะคะไอริลี่จะไม่คัน
ครับ อืม อืม ครับผมผมจะบอกอย่างหนึ่ง คุณภาพของเขาเนี่ยเสื้อผ้าคุณจะหอมครับ และที่สำคัญคืออย่างที่บอกคือว่าของเขาใช้ของดีเกรด เอ ถ้ามาสืบกันจริงๆ จะรู้ได้เลย เขาบอกได้นะครับว่ามาจากไหนบ้าง น้ำหอมที่ใช้เป็นน้ำหอมอะไร เรียกว่าผมพูดแค่นี้เลยว่าเกรด เอ ถ้าอยากรู้ต้องมาดูเอง
ต้องมาดูครับ
สินค้าโอท็อป
สินค้าโอท็อป
ห้าดาวฮะ
โอ้โหไม่ธรรมดานะ
จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ใช่ครับ จังหวัดสมุทรปราการครับ ห้าดาวไอริชลี
โอเค
แล้ว
ครับ
ก็
สินค้าโอท็อปทุกตัวก็จะดีเหมือนกันหมดนะคะของทั่วประเทศ
อ้าว
สนใจสินค้าโอท็อปที่ไหนก็ติดต่อได้เลยนะคะทุก
ครับติดต่อติดต่อเลยติดต่อเลย
อ่าไม่ค่ะสินค้าโอท็อปทั่วประเทศอ่ะคุณภาพดีหมดค่ะ
ทั่วประเทศนะครับ ถ้าขึ้นชื่อว่าโอท็อปห้าดาวด้วยแล้วเนี่ยยิ่งแจ๋วเลย
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับอ้าวอันนี้ผมมาผมมาผมไม่ได้โฆษณาฮะผมแค่มาบอกว่าแนะนำ
คุณ แนะนำ
แนะนำว่า
และอยากให้
ใช่ค่ะ
ดีจริง
คุณได้ลองใช้
ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณพี่ตั๊กมาก
ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับเอา
ขอบคุณค่ะพี่ตาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดี
กลับบ้านแล้วไปแล้ว